5, 4, 3, 2, 1, go.
ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับฟรานซิส กาตัน ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูประวัติของฟรานซิส กาตันกันก่อนเลย ฟรานซิส กาตันนะครับ เกิดที่เมืองเบอร์มิงแฮมที่ประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1822 ในฐานะลูกชายคนที่ 7 และอายุน้อยที่สุดของบุตรชายจากครอบครัวที่ร่ำรวยและได้รับการยอมรับจากสังคมทั้งสองสาขา เช่นปู่ของเขาเป็นนักฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังมากนะครับ พวกเขาจะเติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมทางปัญญาจากวัยเด็กของเขาประจักษ์เป็นสติปัญญาแก่แดดนะครับ สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้ 2 ปี และมีความรู้ด้านคณิตศาสตร์ค่อนข้างสูงถึง 5 คนกันเลยทีเดียว ผลงานของฟรานซิส กาตันนะครับ ผมก็จะยกมาผลงานที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ความแปรปรวนและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ข้อที่ 2 การทดลองที่มาของการแจกแจงปกติ ข้อที่ 3 การแจกแจงแบบปกติ 2 ตัวแปร ข้อที่ 4 สหสัมพันธ์และการถดถอย ข้อที่ 5 การถดถอยเข้าหาค่าเฉลี่ย ข้อที่ 6 ทฤษฎีการรับรู้ นี่ก็จะเป็นผลงานสำคัญทางคณิตศาสตร์ของฟรานซิส กาตันนะครับ และฟรานซิส กาตันนะครับ ก็มีผลงานอีกมากมายในแขนงอื่นๆด้วยนะครับ ฟรานซิส กาตันนะครับ เสียชีวิตเมื่อวันที่ 17 มกราคม คริสตศักราช 2454 ในเซเรียนะครับผมก็จะยกมาหนึ่งเรื่องนะครับ ผมก็จะยกค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานมานะครับ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือความเบี่ยงเบนมาตรฐานในทางสถิติศาสตร์และความน่าจะเป็น เป็นการวัดและการกระจายแบบหนึ่งของกลุ่มข้อมูล สามารถนำไปใช้กับการแจกแจงความน่าจะเป็น ตัวแปรสุ่ม ประชากร หรือมัลติเซล ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานมักเขียนด้วยอักษรกรีกซิกมาตัวเล็ก นิยามขึ้นจากส่วนเบี่ยงเบนแบบกับค่าเฉลี่ยหรือนิยามขึ้นจากรากที่ 2 ของความแปรปรวน บทนิยามนะครับ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปร x มีการนิยามไว้ดังนี้นะครับ มิวเท่ากับ square root e คูณ x ลบ e คูณ x ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ จะเท่ากับ square root x คูณ e ขอโทษนะครับ e คูณ x กำลังสองลบ e คูณ x ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ จะเท่ากับ square root x กำลังสองนะครับ เมื่อ ex หมายถึงค่าคาดเคลื่อนหมายของ x เป็นอีกความหมายหนึ่งของมันทิศและ x หมายถึงความแปรปรวนของ x แต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวแปรสุ่มทุกตัวจะมีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ถ้าหากค่าคาดหมายไม่มีอยู่จริง หรือไม่นิยาม ตัวอย่างเช่น ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปรสุ่มภายใต้การแจกแจงโคชีจะไม่นิยามเพราะว่า ex ก็ไม่นิยามเช่นกัน ตัวแปร x มีพื้นฐานของบนเซตข้อมูล x1 ไปเรื่อยๆ จนถึง xn ซึ่งสมาชิกเป็นจำนวนจริงและมีความน่าจะเป็นเท่ากัน ดังนั้นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานสามารถคำนวณได้จากสูตรข้างล่างนี้ อันดับแรกต้องคำนวณหาค่าเฉลี่ยของ x เสียก่อน ค่าเฉลี่ยเขียนแทนด้วย x bar ซึ่งนิยามด้วยผลรวมดังนี้ x bar เท่ากับเศษ1ส่วน n summation xi เท่ากับ x1 บวก x2 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง xn หารด้วย n เมื่อ n คือจำนวนสมาชิกของเซตข้อมูล จากนั้นจึงสามารถคำนวณค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานได้ดังนี้ มิวเท่ากับ square root เศษ1ส่วน n summation xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองในทางปฏิบัติการคำนวณค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องข้างต้นสามารถสรุปได้ดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 สำหรับแต่ละค่าของ xi ใช้คำนวณผลต่างของ xi ลบ x bar ข้อที่ 2 นำผลต่างแต่ละตัวมายกกำลังสอง ข้อที่ 3 บวกผลลัพธ์ทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วหารด้วย n ค่าที่ได้นี้คือความแปรปรวน ข้อที่ 4 คำนวณหารากที่ 2 ที่เป็นบวกของตัวแปรปรวน จะได้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนอกจากนั้นสูตรดังกล่าวสามารถดัดแปลงให้เป็นรูปอีกหนึ่งได้นะครับ มิวเท่ากับ square root เศษ1ส่วน n summation xi กำลังสองลบ nx bar เรามาพิสูจน์กันเลยนะครับ ซึ่งความเท่าเทียมกันทั้งสองสูตรสามารถพิสูจน์ได้ด้วยความรู้พิชคณิตนะครับ ไปดูกันเลยครับ summation xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ summation xi กำลังสองลบ 2xi คูณ x bar บวก x bar กำลังสองนะครับ จะเท่ากับ summation xi ลบ 2x bar summation xi บวก n บวก ขอประทานโทษนะครับ n คูณ x bar กำลังสองจะเท่ากับ summation xi ลบ 2x bar คูณ n x bar บวก n x bar กำลังสองนะครับ จะเท่ากับ summation xi กำลังสองลบ 2n x bar กำลังสองบวก n x bar กำลังสองจะเท่ากับ summation xi กำลังสองลบ n x กำลังสองนะครับ ก็จะเป็นคำตอบของสมการนี้นะครับ ครับ จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าหากผมอ่านอะไรผิด ผมก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ